อ่ะข้อที่หกนะคะบอกว่าทารกแรกคลอดเนาะหนึ่งนาทีหลังคลอดดูดเสมหะเนาะแล้วทารกจามปลายมือปลายเท้าเขียวเคลื่อนไหวได้ดีชีพจรหนึ่งร้อยสองครั้งต่อนาทีควรให้การพยาบาลอย่างไร กอไก่บอกว่าดูดเสมหะ ขอไข่บอกว่าให้ออกซิเจนคอควายบอกว่ากระตุ้นให้ร้องงองูบอกว่าเช็ดตัวให้แห้งอืมข้อนี้ตอบอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบอะไรดีนะ อ๋อพี่บิวตี้ลืมบอกคือยายพี่บิวตี้ไม่ค่อยสบายนะคะเนาะก็พี่บิวตี้จะกลับโคราชประมาณสามวันเนาะไม่ใช่สามสี่ห้าเออคือเดิมจะกลับสามเราก็จำแต่สามแล้วพี่บิวตี้เอาเวรออกอีกสองวันเนาะไปอัดเวรท้ายๆเดือนเนาะก็จะกลายเป็นหยุดห้าวันเนาะก็คือวันที่สิบ เอ็ดถึง จำจำวันที่ตัวเองไม่ได้หรอกสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไม่ใช่สิบเอ็ดเนี่ยสิบสองเออลืม เป็นคนหลงลืมอีกแล้วเอาเวรออกแต่ก็คือลืม กลับประมาณห้าวันนะคะก็คือวันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าเนาะอืม ประมาณนี้นะสิบเอ็ดถึงสิบห้าอืมห้าวันนะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ห้าวันนี้พี่บิวตี้จะไม่ได้ส่งของนะ ใครที่สั่งมาวันที่สิบสี่ก็จะไม่ได้ส่งเข้าใจอารมณ์ไหมคือปกติพี่บิวตี้อ่ะจะอ่าแพ็คสมมติสมมติน้องสั่งมาวันที่ห้าพี่บิวตี้จะส่งให้วันที่หก ถ้าสั่งมาวันที่หกจะส่งให้วันที่เจ็ดสั่งมาวันที่เจ็ดจะส่งให้วันที่แปดยกเว้นพี่บิวตี้ไปต่างจังหวัดก็คือกรณีเนี้ยพี่บิวตี้จะกลับโคราชหรือว่ายกเว้นพี่บิวตี้ขึ้นเวรเช้าบ่ายไม่มีเวลามาแพ็คให้เนาะอืมอันนั้นก็จะเป็นข้อยกเว้นในการส่งสั่งวันนี้ส่งวันถัดไปเนาะอันนี้เนาะสำหรับน้องที่สั่งตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่ะ สิบ สิบเนาะ ก็คือ อาจจะไม่ได้ส่ง แต่ถ้าสั่งวันที่เก้าอาจจะทันเนาะพี่บิวตี้ขอ ส่งออเดอร์สุดท้ายวันที่เก้าแล้วกันเพราะว่าวันที่สิบพี่บิวตี้ยังอยู่อยู่เนาะอืมคือวันที่สิบเนี่ยพี่บิวตี้ไปอบรม แล้วพ่อพี่บิวตี้ก็จะมารับกลับบ้านวันที่สิบเอ็ดพี่บิวตี้ถึงจะกลับโคราชแต่ว่าวันนั้นอ่ะจะไม่มันจะไม่มีที่ส่งแหละเออ เข้าใจอารมณ์ไหมเอาง่ายๆว่าพยายามสั่งก่อนวันที่เก้าแล้วกันเออเพราะพี่บิวตี้กลัวมันติดหยุดยาวเนาะเดี๋ยวจะไม่ได้ส่งให้น้องเดี๋ยวน้องหาว่าห้าวันแล้วนะพี่บิวตี้ยังไม่ส่งของเลยเออพี่บิวตี้หยุดยาวห้าวันเนาะอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือพี่บิวตี้ไปเยี่ยมยายที่ไม่สบายเนาะพี่บิวตี้อาจจะไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กไปเนาะรบกวนน้องที่สั่งแบบไฟล์สั่งก่อนวันที่วันที่แปดวันที่เก้าอะไรอย่างเงี้ยอืมพี่บิวตี้ถึงจะสามารถมีเวลามาทำให้เนาะอืม แล้วก็นั่นแหละพี่บิวตี้จะอาจจะไม่มีเวลาแบบเอ้ยกลับบ้านไปมีเวลาทำงานอะไรเงี้ยก็คือไปดูแลยายเอออาจจะไม่ได้มีเวลาทำไฟล์ให้อะไรเงี้ยค่ะ อืมอ่ะโอเค สำหรับข้อนี้อ่ะข้อสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วเนาะอันนี้เหมือนเดิมเลยคือการประเมิน Apgar score เมื่อวานเราก็ประเมินแล้ววันนี้ก็มาเจออีกแต่ว่าวันนี้ advance ขึ้นนิดนึงเมื่อวานเราแค่ประเมินหาว่า Apgar ได้เท่าไหร่เนาะอืมแต่ว่าวันนี้เราจะให้การพยาบาลเนาะสมมุติเราประเมินแล้ว Apgar เท่านี้จะให้การพยาบาลยังไงอ่าข้อนี้ง่ายมากนะคะเนาะส่วนใหญ่พี่บิวตี้คิดว่าน้องๆน่าจะตอบถูกกัน อ่าเดี๋ยวพี่บิวตี้ดูก่อนว่าน้องตอบอะไรกัน อืมข้อหกเนาะอ่ะมีบางคน งองูค่ะพี่บิวตี้อ่ะ มีใครมีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้ไหมอืมส่วนใหญ่ตอบงองูกันเนาะแสดงว่าคิด Apgar ได้ใช่ไหม Apgar ได้เท่าไหร่อ่ะคอมเมนต์สิ อ่ะแจกคนตอบ Apgar ถูกคนแรกด้วยอ่ะคอมเมนต์มาเลย Apgar score ได้เท่าไหร่ ทำไมตอบงองูกัน เนาะอ่ะส่วนใหญ่ ใน อ๋อน้องทีทีบอกว่า อ๋อน้องทีทีบอกเคยได้ข้อสอบแล้วค่ะแต่น้อง น้องเบิร์ดเหรอบอกว่ายังไม่ได้อ่ะสรุปข้อห้าเมื่อกี้แจก TikTok เป็นชื่อน้องเบิร์ดแล้วกันนะคะโอเคเดี๋ยวพิวตี้พิวตี้แคปหน้าจอไปแล้วแหละเดี๋ยวแจกเป็นน้องเบิร์ดแล้วกันอ่ะพิวตี้จำได้ ความจำไม่ค่อยดีขออภัยนะคะน้องบอกเกือบไม่ได้แล้ว อ่ะไม่เป็นไรค่ะเนาะอ่ะพิวตี้อ่านคอมเมนต์อยู่ อ่ะมาที่ข้อหกเนาะ อืมข้อสุดท้ายแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน พิวตี้ขออนุญาตแคปหน้าจอแป๊บหนึ่ง อืม โอเค อ่ะ ข้อนี้ ถามว่าอ่าทารกคลอดเนาะหนึ่งนาทีหลังคลอด อ่ะเดี๋ยวเราดู Apgar กันก่อน เดี๋ยวพี่บิวตี้เปิดแป๊บนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอเสียเวลานิดนึงแล้วกันเนาะอยากให้น้องๆเห็นภาพ ก็คือเมมจะเต็มหมดแล้วตอนนี้ งงไปหมดไฟล์เยอะไปหมด ขออนุญาตเปิดเป็น Word แล้วกันนะคะ พี ดี เอฟ มันแบบชอบมีปัญหา อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ อืม อ่ะมีคนเขียน Apgar มาแล้วเนาะมีคนตอบเจ็ดกับเก้าคะแนนอ่ะตอบอะไรกันบ้างตอบมาได้เลยเนาะ มีคนบอกเก้าค่ะพี่บิวตี้อ่ะ เออพี่บิวตี้วางแผนว่าจะทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม เออเขาเรียกแนวข้อสอบเหรอมันเป็นเหมือนแนวทางอ่ะพูดไม่ถูก ขออภัยนะคะมันมีชื่อมีชื่อน้องอยู่ แป๊บนึงนะ ไปดูผู้ชายของพี่บิวตี้ก่อน พอดีมันมีชื่อน้องอยู่ อ่ะไปแล้ว คอมเนี่ยไปแล้วช้ามาก เมมน่าจะเต็มด้วยแหละ น้องบอกข้อสุดท้ายพี่บิวตี้โม้นานเลยอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ น้องบอกเป็นค่ะ ไม่เป็นไรห้าทุ่มเองวันนี้พี่บิวตี้มาเร็วพี่บิวตี้จะได้นอนเร็วบ้าง คือคอมมันช้าด้วยแหละพี่บิวตี้ยังไม่ได้ปิดเครื่องเนาะ เปิดไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยจ้ะสมควรแล้วอ่ะมามา กลับมาแล้ว ทำไมสีมันแปลกๆงงง งงงงกับชีวิตเหมือนกันค้างไปแล้ว <laughs> ใช่ไหมสีมันแปลกๆ เออก็ว่าอยู่ว่าทำไมสีมันแปลกๆอืม วิธีการประเมินง่ายมากเนาะอืมอย่างที่บิวตี้บอกเลยถ้าเป็นวิธีลัดบิวตี้จะลบคะแนนเนาะแต่ถ้าเป็น วิธีแบบไม่ลัดอ่ะเราไปดูวิธีแบบไม่ลัดก่อนเนาะ วิธีแบบไม่ลัดก็คือประเมินทีละอย่างเนาะอ่า A appearance เนาะสีผิวเป็นยังไงเนาะปลายมือปลายเท้าเขียวเอาไปหนึ่งคะแนนเนาะอันที่สองเลยคือเพาชีพจรเนาะชีพจรได้เท่าไหร่ชีพจรเนาะได้ มากกว่าหนึ่งร้อยถูกไหมแสดงว่าได้สองคะแนนอ่ะได้สองคะแนนแล้วนะแล้วก็ G Grimace เนาะปฏิกิริยาการตอบสนองอ่ะอันนี้น้องเขาจามถูกไหม suction แล้วจามก็ได้สองคะแนนนะแล้วก็ activity การเคลื่อนไหวเนาะน้องเคลื่อนไหวได้ดีก็ได้สองคะแนนเนาะต่อไป respiration อ่า respiration เนาะการหายใจเนาะคนนี้เนาะหลายคนจะบอกไม่เห็นมีในโจทย์เลยพี่บิวตี้ เนาะว่าแบบน้องร้องไห้เสียงดังไหมน้องหายใจดีไหมคนนี้น้องจามนะถ้าน้องจามแสดงว่าน้องเขาเนี่ยหายใจดีเนาะอืมก็ให้สองคะแนน สรุปแล้วก็คือได้หนึ่งบวกสอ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 งเนาะอ่ะเดี๋ยวบิวตี้วงให้มันวงได้ไหมเนี่ย วงได้เนาะ เราจะซื้อโน้ตบุ๊กที่มัน อันนี้มาทำไมถ้ามันวงไม่ได้ ถูกไหม อ่ะโอเคอืมสรุปแล้วก็คือเท่ากับเก้าคะแนนครับผม อ่ะ สรุปแล้วก็คือน้องปกติดีทุกอย่างเนาะสิ่งที่เราต้องทำเลยคือดูแลเรื่องทั่วไปก็คือดูแลเช็ดตัวห่อตัวอะไรน้องเนาะ แล้วก็รีบพาน้องไปหาแม่นะคะทุกคน ข้อนี้ก็เลยตอบ อืม งองูเนาะเช็ดตัวให้แห้งอืมไม่ต้องทำอะไรออกซิเจนก็ไม่จำเป็นต้องให้เนาะเพราะว่าน้องปกติดีดูดเสมหะไหมไม่ค่ะเพราะว่าเขาดูดไปแล้วเนี่ยดูดเสมหะทารกทารกจามจะดูดทำไมเนาะกระตุ้นให้ร้องก็ไม่ต้องเนาะอืม ก็ปกติดีก็ตอบงองูนะคะงองูข้อนี้คนที่ตอบถูกนะคะ คนแรกเลยคือชื่อใน Facebook นะ ชื่อว่าน้องภาษาอังกฤษนะ K A S S A R A เว้นวรรค S U A N N G A M ก็แคปหน้าจอมารับข้อสอบนะคะแล้วก็ใน Facebook คนนี้ตอบแอปกาก็เอ่อแอปกาสกอร์เก้าคะแนนเนาะ ชื่อว่าน้อง ใบไผ่เนาะน้องใบไผ่ได้แล้วไหมเมื่อกี้พี่บิวตี้ขออนุญาตให้คนถัดไปแล้วกันนะคะชื่อว่าน้องพีท P E T C H A R A N L A E เนาะอืมแคปหน้าจอมารับข้อสอบนะคะส่วนใน TikTok นะสำหรับคนที่ตอบถูกเนาะว่าตอบงองูค่ะพี่บิวตี้นะคะก็คือน้อง เอ ที นะชื่อ TikTok เอ ที ส่วนคนที่ตอบ แอปกาถูกเก้าคะแนนเนาะ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่บิวตี้หาคนแรกก่อน อืม อ่ะน้องจ้าจ๋าตอบถูกคนแรกอีกแหละ <laughs> พี่บิวตี้ขออนุญาตให้เป็นคนถัดไปนะคะลูกเน็ตหนูแรงมากเลยอ่ะหนูใช้ค่ายอะไรอ่ะ สุดยอดเลย อ่ะ พี่บิวตี้ขอให้คะแนนแอปกาคนถัดไปนะคะชื่อว่าน้องซิมอนเหรอ S I M O N แล้วก็มีรูปใบไม้เนาะก็แคปหน้าจอเนาะมารับข้อสอบแล้วก็แคปหน้าจอ TikTok มาด้วยนะคะสำหรับใครที่ตอบใน TikTok เนาะอืม อ่ะ เออ เมื่อกี้พี่บิวตี้สมมติใครที่ไม่ได้เคยมา เขาเรียกว่าใครที่ไม่ได้มาติวกับพี่บิวตี้รอบที่แล้วเนาะอาจจะงงว่าพี่บิวตี้จะมีวิธีลัดยังไงเนาะอืมวิธีการดูเลยคือปกติแรก Apgar score เนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าตัวใช่ไหมแต่เราอ่ะจะไม่มีเวลาคิดขนาดนั้นเนาะถึงแบบ ห้าคะแนนเนาะห้าข้ออะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเสียเวลาถูกไหมพี่บิวตี้ก็เลยคิดว่าเราทำไมไม่เอาแบบลบคะแนนเอาเนาะสมมุติอันแรก A คือ appearance ใช่ไหมสีผิวเนาะถ้าไปมือไปเท้าเขียวเนี่ยเราต้องลบหนึ่งถูกไหมเราก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง น้องไม่เห็นอีก สมมติไปมือไปเท้าเขียวใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นลบหนึ่งคะแนนเนาะส่วนดูเสมหะแล้วทารกจามอันนี้ได้สองคะแนนอยู่แล้วเราไม่ลบเนาะอืมเคลื่อนไหวได้ดีก็ได้สองอยู่แล้วเราไม่ลบแต่ถ้าแขนขางอเล็กน้อยเราจะลบให้หนึ่งคะแนนแล้วก็ดูชีพจรชีพจรอ่าหนึ่งร้อยสองเนาะ เราก็ไม่ลบแสดงว่ามีแค่ลบหนึ่งก็คือเอาสิบลบหนึ่งจะได้เท่ากับเก้าอืมแต่ถ้าชีพจรมันเก้าสิบแปดเราจะลบให้หนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าชีพจรน้อยกว่าหนึ่งร้อยจะได้หนึ่งคะแนนอืมวิธีการดูง่ายๆก็คือว่าเราควรตัดอะไรบ้างเนาะอืมแค่นั้นแหละดูแบบยิ่งใครฝึกทำบ่อยๆอ่ะจะแบบมองแล้วตอบได้เลยว่าเก้าไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดทีละตัวเนาะ ไปดูว่าเราต้องลบอันไหนได้บ้างเนาะพอมองปั๊บเดียวพี่บิวตี้ก็ตอบได้เลยว่าเก้าก็คือลบหนึ่งแค่อันเดียวอืม อ่ะ หมดแล้วนะคะเนาะอ่ะสำหรับวันนี้เบาๆเนาะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะก็สำหรับใครที่จะสอบรอบแรกนะคะหรือว่ารอบต่อๆไปเนาะพี่บิวตี้ก็ขออวยพรนะคะให้น้องๆทุกคนโชคดีในการสอบนะคะพี่บิวตี้เชื่อว่าทุกคนเครียดแหละคือตอนพี่บิวตี้จะสอบก็คือเครียดเหมือนกันโคตรเครียดเลยนะกลัวตัวเองไม่ผ่านเนาะแต่ว่าพี่บิวตี้เชื่อว่าทุกคนจะสามารถผ่านมันไปได้เนาะยังไงก็สู้ๆนะคะพี่บิวตี้เป็นกำลังใจให้เสมอแล้วก็อย่าหักโหมจนเกินไปเนาะแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมเราบ้างเนาะอาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างเนาะไปพักผ่อนบ้างไม่ใช่แบบอ่านหนังสืออย่างเดียวเนาะ คือตอนอยู่วิทยาลัยอ่ะเราก็จะมีเพื่อนใช่ไหมแก๊งเพื่อนเราก็นั่นแหละชวนกันไป หาอะไรกินบ้างตอนเย็นเนาะชวนกันไปดูหนังบ้างหรือว่าใครที่แบบเหนื่อยหมดกำลังใจเนาะอาจจะกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่เนาะไปเติมกำลังใจแล้วค่อยกลับมาสู้ใหม่นะคะพี่บิวตี้ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆเนาะพี่บิวตี้รู้ว่าน้องๆของพี่บิวตี้เนี่ยเก่งทุกคนอยู่แล้วยังไงก็สอบผ่านสภาแปดวิชาแน่นอนเนาะยังไงก็สู้ๆนะคะสำหรับคืนนี้ก็ฝันดีจ้ายังไงก็ฝากติดตามพี่บิวตี้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ